จ้าพ่อแม่พี่น้องพ้อกันคือเก่าจ้า กินตำเส้นข้าวปุ้นจ้า กับหอยนางรมแล้วก็แหนมส้มหมูหนูเฮ็ดจ้า มาแซ่บๆเลยจ้า มื้อใดก็พากินแต่ตำเส้นเนาะจ้า ของมักจ้ะ <laughs> บ่รู้ว่ามื้อนี้จะ อั่น มีเสียงบ่เด้อจ้า มื้อวานอัดแล้ว เสียงบ่มีจ้ะ <laughs> โคตรเซ็งเลย <laughs> ข้าวสวยข้าวเช้าหนูคือเก่าแล้ว นี่ ข้าวสวย อั่น ข้าวสวยข้าวเช้าคือเก่าจ้า พี่น้องจ้า เค็มๆพี่น้อง แหนมส้มหมูหนูเฮ็ดเองจ้ะ เค็มคัก สงสัยมันโพดเกลือโพดจ้ะ หนูย้านมันเน่าเนาะจ้ะ หนูก็เลยเอาใส่หลายโพด <laughs> หิวข้าวพี่น้องจ้า ช่วยจะเฮ็ดเวียกแล้ว แต่ละมื้อ เอาลูกนอน ลูกนอนแล้วจังได้มากินจ้ะ เฮ็ดกับข้าวอืมเฮ็ดกับข้าวให้แฟนอีก ก็เลยได้กินข้าวเช้าข้าวข้าวสวยนำกันเลยนะจ๊ะแต่ละมื้อ อืม มากินข้าวพร้อมกันนะจ๊ะ แต่งแนวกินมา นั่งกินนำกัน พอมีหมู่กินข้าวจ้ะ มื้อนี้สิงคโปร์ฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ้ะฮ้อนคัก อาบน้ำแล้วก็ซ้ำบ่อาบจ้ะ ร้อนคัก อืมหอยตัวนี้มันเน่าค่ะ เฮ้ยพี่น้อง หอยแช่แข็งจ้ะ หอยเน่า หนูก็ลวกก่อนนะจ๊ะ จังเอามากิน ถ้าแม่นบ้านเฮาก็กินสดๆเลยล่ะ อืม ทั้งแง่บัดนี้เอาเอ้ย อย่าเน่าเด้อ เมื่อเราจ้าพี่น้องจ้า กินข้าวนี่ก็จะเตยล่าแล้วจ้ะ หนูฝากอันกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะจ้าฝากช่องหนูมิเชลเด็กดื้อณสิงคโปร์ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย